ห้า วิธีรับมือสงครามประสาทแบบไม่สะเทือน หนึ่ง อย่าตอบสนองทันที มองตาแล้วนิ่ง จะทำให้คู่กรณีลังเล เพราะคุณกำลังกดดันเขาแบบเงียบๆ สอง ไม่เถียงกับคนเล่นจิตวิทยา อย่าตอบตรงๆกับคำพูดยั่วยุ ให้ตอบแบบเรียบๆ เช่น อืม น่าสนใจดีนะ แล้วปล่อยให้เขางงกับความสงบของคุณ สาม ควบคุมอารมณ์ของตัวเองก่อน อย่าปล่อยให้เขาดึงเราเข้าสู่เกม ถ้ารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรง มือสั่น หรือโกรธ ให้หายใจเข้าออกลึกๆ สามรอบ แล้วพูดช้าๆลง คุณต้องคุมจังหวะสนทนาไว้ให้ได้ สี่ อย่าตอบคำถามในสิ่งที่เขาอยากได้ยิน คนเล่นเกมจิตวิทยาชอบถามเพื่อล่อให้คุณเปิดไพ่ อย่าตกหลุม ให้เปลี่ยนเรื่องหรือถามกลับทันที เช่น คำถามนี้น่าสนใจนะ แต่ผมมองอีกมุม หรือ ขอคิดก่อนนะ ผมไม่รีบสรุปตอนนี้ ห้า เดินออกอย่างมีพลัง ถ้าเกมมันสกปรกเกินไป ถ้าอีกฝ่ายใช้ความก้าวร้าวจนทำลายคุณค่า ลุกออกด้วยความนิ่ง ไม่ใช่ทุกโต๊ะที่เราต้องนั่งต่อให้จบ เพราะคนที่ลุกได้คือคนที่ไม่เคยถูกขังในเกมของใคร จำไว้ อย่าเล่นกลับให้ควบคุมเวที เพราะคนที่สงบนิ่ง คือคนที่เขากลัวที่สุด